สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตาลสิพามากินข้าวค่ะ เมนูง่ายๆบ้านๆนะคะ อาหารพื้นบ้านค่ะ อันนี้ก็คือน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้อง มีสองแจ่วปะทะกันแล้วก็น้ำพริกอ่าแมงดาพี่น้อง น้ำพริกปลาทูล่ะค่ะพี่น้องป่นปลาทูบ้านเฮานี่แหละใส่แมงดา แต่ว่าน่าสิเป็นอันหัวเชื้อแมงดาพี่น้องที่เพิ่นใส่บ่น่าสิเป็นแมงดาแท้ตาลซื้อมาพี่น้องหมดนี่ซื้ออาหารกินมื้อนี้ผักก็อันมีบักเขือเปราะกระเจี๊ยบลวก บักอันงูเงี้ยวลวกค่ะผักขาลวกพี่น้องแล้วก็ผักอีหยังจักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่บ่รู้ชื่อมันลวก แล้วก็มีปลาทูค่ะ มาลงมือกันเลย ได้ข้าวเหนียวมาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ใจน่ะอยากกินอันข้าวสวยเพราะว่าน้ำพริกกะปิกับปลาทูมันเข้ากันเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังก็เลยอั่นซื้อน้ำพริกอันนี้มากินนำข้าวเหนียวจ้ะก็สิจ้ำน้ำแจ่วกะปิแหน่อยู่ซื้ออั่นปลาทูมากินกับป่นปลาทูพี่น้อง <laughs> เข้ากันคักมาลุยกันเลยโอ้ข้าวติดมือพี่น้องวันนี้เมนูอาหารไทยไทยจ๋าน้ำพริกเริ่มต้นด้วยแจ่วแมงดาจ้ะกระเจี๊ยบลวกแซ่บพี่น้องคนหิวกินหยังก็แซ่บ <laughs> อืมแมงดาเป็นหอมอยู่จ้ะอันนี้ปลาทูทอดพี่น้อง ถ้าได้คลุกกับอันนั้นคือสิแซ่บเนาะกับข้าวสวยนี่จ้ะอืมเนื้อแน่นโอ้ข้าวติดมือพี่น้อง <laughs> ปานคนไปดำนามาข้าวติดมือเดี๋ยวตาลเน้นนั่นน้ำพริกแมงดาก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยังไปซิมกะปิกันชะอมลวกจ้ะหรือว่าผักขาลวกปาดก้านใหญ่ครับชะอมหรือต้นโพคือก้านใหญ่ค่ะ ม้วน แล้วก็คุยเลยจ้ะ จะมันคุยแล้วเนาะ บักเขือพี่น้อง เขือขาว จักเขาเอิ้นว่าบักเขือหยังบักเขือเปราะป่ะ ตาลเอาน้ำมันลูบมือกัน เขามันติด ปลาทูก็แซ่บ คือพอจะหน่อยๆกินข้าวกับปลาทูทอด กินไปเบิ่งโทรทัศน์ไป บักงูเงี้ยวลวกค่ะ หรือว่าบวบงูลวก คุยแจ่วอุ้ย เดี๋ยวตอนชิมน้ำพริกกะปิกัน คือสิบ่ค่อยเข้ากับข้าวเหนียวแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าได้ซื้อมาแล้วล่ะ ซิมแล้วนะ แต่ว่าเข้ากับปลาทูน้ำพริกกะปิ อืม แซ่บเลยอ่ะ ถ้าได้ข้าวสวยคือสิเป๊ะแล้วเนี่ย จ้ะพี่น้อง อันนี้ผักลวก อืม อันนี้น่าสิผักอีหุ่มพี่น้อง ใบผักอีหุ่ม ลวก ใบมะรุม คุยแจ่วยั่วพี่น้องกัน สิได้คิดอยากนำกัน ข้าวติดมือ โอ้พี่น้อง โชคดี ปลาทูมีไข่ค่ะ อืม ไข่มันบ่ อืม ไข่มันล่ะพี่น้อง อืม แซ่บ ตอนมากินไข่ปลาพี่น้อง ทุกชนิดเลยนะ ตั้งเขาติดมือเด้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง จันเบิ่งก่อน ผักอันนี้คือผักอิหยัง เป็นคือกวางตุ้งพี่น้อง กวางตุ้งน้อยอ่ะ เพราะว่าร้านที่ตันซื้อเพิ่นก็ขายน้ำพริกแล้วก็มีผักลวกผักสดให้เราคีบจ้ะ เต็มเลยผัก ตอนกินแจ่วแมงดาดีกว่าแซ่บ มันเข้ากับข้าวเหนียว ขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บนึงนะคะ กินข้าวค่ำน้ำค่ำคือเก่าจ้ะ ที่แรกว่าสิซื้ออั่นก๋วยเตี๋ยวมากินก็เลยคิดเอ้าคลิปก่อนหน้านั้น ถัดไปแค่มื้อเดียวก็กินก๋วยเตี๋ยวนี่หว่าก็เลยกินข้าวดีกว่า หมูกระทะเดี๋ยวไว้วันหยุดพี่น้อง ต้องกินวันหยุดหมูกระทะ เพราะว่ากินมาแล้วหัวเหม็นต้องสระผมสระหยัง ใช้เวลาโดนกว่าสิได้นอน ปลาทูจ้ะ ปลาทูจะมีตัวเดียว ก็เลยเป็นปลาวันเลย มะเขือสีขาวแซ่บพี่น้อง กรอบ มะเขือจ้ะ แจ่วกะปินี่เป็นหมันคือสิอั่น แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ไว้กินกับข้าวสวย น้ำพริกภาคกลางกับน้ำพริกภาคอีสาน ประชันกัน ฟีเจอริ่งกัน ผักอีหุ่ม หน้าเอหมดแล้วพี่น้อง พริกหน้าบี ข้าวเหนียวสิหมดห่อแล้วพี่น้อง ไม่ใช่พี่น้อง ห่อหนึ่งอิ่มพอดี มีอีกห่ออยู่แต่ว่าบ่ไหวแล้วจ้ะอิ่มแล้ว ปกติกินห่อเดียวก็อิ่มแต่เพิ่นซื้อมาสองเผื่อไว้นะเผื่อบ่อิ่ม <laughs> ลางเทื่อเผื่อไว้กินบ่หมดก็แช่ตู้เย็น เอาถิ้มก็มีพี่น้อง <laughs> เสียดายอยู่จ้ะแต่มันก็ต้องถิ้มเนาะแช่ไว้หลายมื้อ ปิดท้ายด้วยปลาทู ไม่รู้ว่าจากแม่กลองหรือจากแม่ไหน <laughs> ปลาทูจ้ำป่นปลาทู อิ่มแล้ว ขอบคุณอาหารมื้อนี้ ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้า <laughs> ที่ทำมาขายให้เรา เพราะถ้าเราทำกินเองก็คงจะกินไม่หมด <laughs> เยอะไปหรือว่าบ่แซ่บ <laughs> จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าจ้ะ รอเบิ่งว่าตาลสิพากินหยังหรือว่าพาไปกินข้างนอกอยู่ร้านใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ตาลไปก่อนค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ